น้องขั้นเทพค่ะ ที่มาของชื่อก็คุณหมอที่นี่เป็นคนตั้ง เออใช่เป็นหมอติ๊กค่ะเอ่อน้องมาฉีดวัคซีนค่ะ พอดีเพิ่งรับน้องมาเลี้ยงได้ประมาณหนึ่งเดือน อันนี้เป็นวัคซีนรวมเข็มที่สองแล้วค่ะ ตรวจกับคุณหมออรยาค่ะ คุณหมออรยาเนี่ยก็คือตรวจมาตั้งแต่หมาตัวแรกเนี่ย คือที่บ้านเนี้ยฝากชีวิตไว้กับคุณหมอที่เนี่ยมาประมาณเกือบสิบหกปี แล้วก็เว้นวรรคไปแล้วนี่ก็กลับมามีอีก ก็กลับมาที่นี่อีกค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือวัคซีนรวมเนาะ ก็คือให้ดูอาการว่าจะมีแพ้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ดูอาการหนึ่งชั่วโมง ถ้าแพ้ก็จะมีอาการเอ่อในเรื่องของหน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรงพยาบาลที่นี่เหรอคะ อย่าเรียกว่าโรงพยาบาลเลยต้องเรียกว่าครอบครัวดีกว่า เพราะว่าคือเรามาที่นี่จนเป็นแล้วคุณหมอก็ก็ประดุจครอบครัวเจอกันก็คือรู้จักแทบจะทุกคนในครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ แล้วหมาก็จะไม่เคยกลัวคุณหมอเลยสำหรับการบริการของคุณหมอที่เนี่ยหรือความน่ารักของคุณหมอเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นยังไงตลอดเนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ จนจะยี่สิบปีแล้วมั้งก็ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอรุ่นไหนก็ตามค่ะ